ถ้าเหลือตาม
อุลตร้าแมนครับอุลตร้าแมน
ตามนี้
ใครยังอุลตร้าแมนนะ ขึ้นเลยนะ ไอ้หมุนตามมันเลยนะ
ดูเร็วเดี๋ยว ดู
เอามาใกล้ๆ
แต่เราไม่น้อยมันไหนบอกแรกนะมันมีโอกาสร่วมในเมื่อนะบอกแรกนะ มันที่มันเสถียรนะ ลำใหญ่บางทีมัน
ที่ได้ดูลำเขาจุดเดียวเห็นบ่
บอกแรก
เครื่องเขาไม่ค่อยเยอะเห็นไหมนี่คือตัวเดียวก็วางป๊อกแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรแล้วตัวโบก็อยู่ใต้ เหมือนอาปาเช่ รวมนี้ ที่เอาลำไม้ลำใหญ่สุด
มาอีกลำหนึ่งของเครื่องนะ
โอ้เครื่องน้ำมันแรปเตอร์อะไรเนี่ย
เครื่องไว้รถ ครับน้ำมันแรปเตอร์แล้วแต่แรปเตอร์เป็นเพราะไอ้ ธรรมดามันไม่ตามดีนะ เป็นแบบพักเด็ก ยังไม่ได้ยากหัก
ลูกเรือลูกเรือลูกเรือ
ตามลูกโป้แล้วตามเสา
ไม่ได้แล้ว
ท่านประธานเข้าไปไหนท่านประธาน
จะรับนะไปนะ อุลตร้าแมนครับยอด ผลงานการสร้างของอาจารย์โจ้ราชภัฏชัยภูมิโอเคครับ